สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอภิชาติ พูลศิริชื่อเล่นเอ๋อายุ 37 ปีมาจากจังหวัดชลบุรีครับ
คุณเอ๋ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ผมเป็นช่างแอร์ครับ
ช่างแอร์
ช่างแอร์
ครับช่างแอร์ครับ
ทำมานานหรือยังคะ
ผมทำมาตั้งแต่ ตอนพ้นโทษจากเรือนจำ
ฮะ
อ๋อเหรอคะ
ซึ่งผมได้เรียนวิชาชีพจากข้างในครับ แล้วก็นำมาต่อยอดข้างนอก
อ๋อ
ครับ
ครับจนถึงทุกวันนี้ครับ
ที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำนี่
ตอนที่ผมเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะครับผมโดนคดีฆ่าและพยายามฆ่าครับ ช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วก็ ความนึกคิดอ่านอาจจะน้อย ช่วยเพื่อนเนี่ยแล้วก็
อืม
สิ่งที่อยู่รอบข้าง ก็ในบ้านเป็นปืนก็หยิบออกมาครับ
อ๋อ
อืม
รับโทษอยู่กี่ปีนะคะ
11 ปี 6 เดือนครับ
โอ้
แต่ผมได้รับพระราชทานอภัยโทษติดจริงๆประมาณสัก ขาดไปกี่วันก็5 ปีครับ
ครับ
เอ๋คะความรู้สึกแรกตอนที่เราต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกเป็นห่วงครอบครัว
อืม
เพราะว่าภรรยาของผมก็ได้ตั้งท้องนะครับตอนที่ผมตัดสินติดละ คลอดมาได้ ประมาณสัก15 วันลูกอุ้มลูกไปเยี่ยมผมครับ
โอ
แล้วมีกระจกกั้น
้
ผมก็เลยบอกว่า วันนี้จะเป็นวันที่เราเปลี่ยนสิ่งที่ไม่ดีที่สุด พ่อยังทำได้แล้วสิ่งที่ดีที่สุดทำไมเราจะทำไม่ได้ครับ
สุดยอดมาก
ผมก็ได้ กลับไปครับเรียน วิชาชีพระยะสั้น
อ๋อก็คือไปได้วิชาเกี่ยวกับเรื่องของแอร์อะไรต่างๆมาแต่
ครับแอร์ไฟฟ้าครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตจนเปิดเป็นเจ้าของกิจการเองทุกวันนี้
ครับ
อะไรคือแสงสว่างสำหรับเราในวันนั้นคะ
ผมคิดว่าเป็นลูกของผมครับ
อืม
เพราะว่าแฟนผมต้องหาเลี้ยงคนเดียวไปทำงานคนเดียว แล้วไหนจะต้องมาเยี่ยมเราอีกครับตลอดครับ
นี่มีโอกาสได้กลับไปแชร์ความรู้แบ่งปันความรู้ให้กับพี่ๆน้องๆในเรือนจำบ้างไหมคะ
ไปครับ
โอ้ดีมาก
ผมก็ได้กลับเข้าไป เป็นวิทยากรไปเล่นดนตรีไปก็ เกือบจะทั่วทุกภาคแล้ว
อ๋อ เราต้องการคนแบบนี้จริงๆนะเราต้องการคนอย่างคุณเอ๋จริงๆนะแล้ววันนี้ความฝันที่คุณเอ๋อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
<laughs> กำลังใจดีเลย
ผมจะมาขอเงินทุนนะครับไป ทำหลังคานะครับให้พี่อุษาซึ่งป่วยเป็นมะเร็งระยะที่4ครับ
แล้วความสัมพันธ์กับคุณนะฮะเป็นอะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไรครับมีแต่พี่ชายท่านหนึ่งเขาบอกผมมาว่า ท่านป่วยแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนตรงนี้ครับขาดแคลน ผมก็ได้ไปดูครับแล้วก็ เห็นแล้วก็สงสารเขาครับก็เลย ทำ บ้านให้เขาครับปลูกสร้าง แล้วก็มอบเตียงผู้ป่วย ให้พี่เขาไปหนึ่งเตียงแล้วก็ยังขาด ก็แต่หลังคาครับก็เลย มา เพื่อที่จะให้เสร็จสิ้นครับ คนเรามันชินกับการเป็นผู้รับซะเคย
อืม
ลองเป็นผู้ให้มั่งนะครับ5 บาท 10 บาทมันก็สุขใจแล้วครับ
โอ้โห
โอ้
นี่ถ้าไม่ใช่
จริง
social distance จะเดินเข้าไป shake hand เลยพี่เอ๋
คำพูดเมื่อกี้มันทิ่มแทงแบบ
จริง
ใช่เลยครับ
โอ้
จริง
อะ มาค่ะขอบคุณและอนุโมทนาล่วงหน้านะคะในความตั้งใจดีมาดูความสามารถกันดีกว่าพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณมากที่มารายการนะครับ
ครับ
ท่านกรรมการครับเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ภารกิจแรกก่อน โจทย์นี้ชื่อว่า หัวท้ายตายก่อน
เอาละสิ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วสิ
เป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับแอร์ที่พบบ่อยที่สุดคืออะไรเรามีการทำ
เฮ้ย
Super 100 โพลท่านกรรมการครับมันมีอยู่5ตัวเลือก
ครับ
ใครตอบถูกในโพลคะแนนสูงสุดกับคะแนนต่ำสุดเนี่ยตายหัวตายท้ายตายตรงกลางรอดและถ้าตอบมาแล้วไม่มีอยู่ในโพล ก็ไม่รอดเช่นกัน
เฮ้ย
เอครับรบกวนยืนข้างพี่โตครับ
ดิฉันพยายาม
โอ้ผม
หลีกเลี่ยงรายการนี้มาสักพักแล้ว <laughs> ต้องมาเจอที่นี่เหรอคะ
เรามีการทำโพลโดยสอบถามข้อมูล2ส่วนครับส่วนหนึ่งก็คุยกับเออีกส่วนหนึ่งก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจาก
ครับ
Air Carrier
ครับผม
ครับ
แล้วก็ได้ข้อมูลมาซึ่งจะมาท้ากรรมการครับ
อืม
โพลเนี่ยครับสำรวจคน100คน
อืม
และนี่คือ Super 100 โพลครับปัญหายอดฮิตเกี่ยวกับแอร์คืออะไรบ้างครับ ใครจะตอบก่อนครับ
ดิฉันค่ะ
ครูคิดว่าปัญหายอดฮิตเกี่ยวกับแอร์คือ
เสียงดังค่ะ
เสียงดัง เสียงดังครูเงาะตอบว่าเสียงดังนะครับทีมงานครับ
ว้าย ไม่เอา
ขอรางวัลมาก่อนครับ
นี่ในรายการเขายังไม่มีขนาดนี้เลยคุณ
โอ้โห
มาอีกแล้ว
ครูครับ แอร์เสียงดัง
โอ๊ย
แอร์เสียงดังครับทีมงานมีไหมครับ
สามสามสาม
แอร์เสียงดังอันดับที่3ครูเงาะรอดครับ
เดิน สู้ๆนะจ๊ะสองหนุ่ม
โตกับพี่หอยใครก่อนดีครับ
ผมให้โตก่อนแล้วกัน
โตก่อนดีกว่าให้โตก่อน
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
ผมเกิดมาเพิ่มเป็นคนแมนแมน
เอครับแอร์เสียงดังนี่เกิดจากอะไรครับ
อันดับแรกนะครับเกิดจากการติดตั้งครับต้องติดตั้งให้สนิทครับแล้วก็อยู่ใน standard ของเพจข้างหลังครับแล้วก็สิ่งสกปรกก็สำคัญเหมือนกันครับ
ตรงนี้จะทำให้เกิดแอร์เสียงดังได้
ใช่ครับ
โตครับปัญหายอดฮิตเกี่ยวกับแอร์
ผมว่า แอร์น้ำหยดครับ
เออ
แอร์น้ำหยด
ผมว่าเบอร์หนึ่งก็คือแอร์ไม่เย็นมีแต่ลม
ถูก
แน่นอน
โตคิดว่าแอร์ไม่เย็นนี่คืออันดับหนึ่ง
ไม่ใช่
โตบอกว่าแอร์น้ำหยดนะ
ไอ้เนี่ย
แอร์น้ำหยดพี่หอยว่ามีไหม
แอร์น้ำหยด
อะไรมีอยู่แล้ว
แอร์น้ำหยดมีอยู่แล้วพี่หอยว่าแอร์น้ำหยดนี่เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งเลย
จริงๆเบอร์หนึ่งไอ้เนี่ยเบอร์หนึ่ง
ไม่แอร์ไม่เย็นมีแต่ลมอะแอร์ไม่เย็นมีแต่ลม
ลุ้นแรกก่อนนะครับแอร์น้ำหยดมีไหมและถ้ามีอยู่เลขอะไรครับ
เลขหนึ่ง
อย่า1 กับ 5 นะ
สอง เลขสองนี่แหละ
เลข แอร์น้ำหยดเลข2ครับ จาก100 คนครับแอร์น้ำหยด20 คนแอร์เสียงดัง16 คน
พี่หอยครับ
พี่หอยฮะ
แอร์ไม่เย็นมีแต่ลมเชื่อผม
ฮะ
พี่หอยครับส่งมอบครับ
รับรอง
พี่หอย
อันที่หนึ่งเลยอันนั้นน่ะ
ส่งมอบพี่ถือไว้ก่อนครับ ทีมงานครับผมขอ GoPro 3กล้องมาจ่อตรงนี้เลยครับ
โอ้โห คุณกะได้
GoPro 3กล้องจ่อตรงนี้เลยครับ
แทนซูมๆค่ะ
ครับ
คุณกะได้ฟุตสามมุมเลยเหรอฮะเนี่ยเพิ่ม ค่าผลิตอะไรไปหรือเปล่าฮะ
มันต้องกล้องตั้งไว้อยู่แล้วครับ
กองตั้งไว้อยู่แล้ว
เอครับแอร์น้ำหยดเกิดจากอะไรครับ
เกิดจากสิ่งสกปรกอุดตันในถาดข้างหลังบริเวณคอยเย็นครับ
สิ่งที่เราต้องทำคือต้องยังไงครับ
ต้อง service แกะมาล้างแล้วใช้น้ำยา ล้างเพื่อกัดสิ่งสกปรกที่ค้างอยู่ในรูขุมขนเล็กๆๆๆๆนะครับต้องออกให้หมดครับ
อ๋อแอร์น้ำหยดเนี่ยเขาเตือนว่าถึงเวลาล้างแอร์
ถึงนะครับถึงเวลาครับ
ถึงเวลาล้างแอร์แล้วพี่หอยครับพี่เหลือ1 4 กับ 5
มีไหมแอร์หาย
แอร์หายพี่จะตอบวันนี้ไหมล่ะครับ คือถ้าไม่มีเนี่ยแตกเลย
ผมถามดู
ฮะ ทำเฉยๆใช่ไหมฮะ
ถ้าสมมุติว่าผมจะตอบแล้วก็ตอนนี้เนี่ย ที่ผมประสบปัญหา
พี่หอยมีปัญหาอะไรอยู่ครับตอนนี้
คือจริงๆแล้วฝุ่นฮะ
ฝุ่น
ฝุ่นเยอะแบบฝุ่นอุดตัน
อุดตัน ถ้าเกิดไม่มีลูกโป่งแตกเลยนะ
ผมไม่แตกอยู่แล้ว
ฝุ่นอุดตัน
เดี๋ยวคุณอุดหูทำไม
โอ้ยชัดแล้วอันนี้ดูทรงชัดแล้ว
ผมว่าไม่อยู่ใน5ด้วยอ่ะ
ฝุ่นอุดตันทีมงานครับ ฝุ่นอุดตัน
เดี๋ยวเสียงดังไปไหมสัญญาณเตรียมคืออะไร สัญญาณเตรียมคืออะไร
สัญญาณเตรียมขึ้น CG
อ๋อ CG
CG ว่าจะอยู่เลขอะไร
แหมว่าหลังซักเบาๆแหม
อย่าไปคิดเยอะ
สัญญาณเตือนอะไรของมันเนี่ย
อย่าไปคิดเยอะ ฝุ่นอุดตันอยู่อันดับที่ ไม่มีครับ
เห็นไหม ไอ้คุณ
พี่ครับ
ไอ้เนี่ยชอบแกล้งอ่ะแหม
พี่
เล่นกันเป็นทีมอุ้ยทำไมสัญญาณไม่ได้เหรอสัญญาณไม่ได้เหรอ
ปัญหายอดฮิตเกี่ยวกับแอร์ที่มาเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือแอร์ไม่เย็น 41 คนครับ
เอครับแอร์ไม่เย็นเกิดจากอะไรครับ
เกิดจาก การเดินท่อน้ำยามันรั่วครับเราต้องแก้ไขด้วยการ service เช็คดูไล่ดูว่ามันรั่วจากตรงไหนเริ่มตั้งแต่คอยเย็นลงมาหาคอยร้อนเลยครับ
อันนี้คืออันดับหนึ่งเลย
แอร์อันดับที่ 4 และอันดับที่ 5 ก็คือแอร์มีน้ำแข็งเกาะและแอร์มีกลิ่นเหม็นครับ
โพลในครั้งนี้ต้องขอบคุณข้อมูลด้านเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ Air Carrier ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ท่านกรรมการครับเรากำลังจะเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับเอครับกลางเวทีครับ ท่านคณะกรรมการครับความสามารถเรื่องแอร์เนี่ยเป็นวิชาที่เอเรียนจากเรือนจำชลบุรี แต่ภารกิจใหญ่นี้เป็นความสามารถที่เขามีตั้งแต่ยังเด็กครับทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ ท่านคณะกรรมการครับอุปกรณ์จัดเตรียมเรียบร้อยแล้วเพลงนี้ที่เอจะนำเสนอนะครับเป็นเรื่องราวของความรัก เป็นรักมั่น รอคอยแต่ ไม่ได้พบเจอกันครับ
1,000 กิโล จากกทม มีตำนาน กล่าวขานเรื่องหนึ่ง มีหญิงสาวรูปงามนามหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย ที่มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม โอ้ ว่าอ้อ ว่าอ้อเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้แสนนาน ว่าอ้อ ว่าอ้อเออนั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานฉันนั่งรอเธอที่สามีลา อยู่นานแล้ว พระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยคืนกลับมาพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมีลาเราคงต้องอยู่อีก100 ปี อีก100 ปีพันปีหมื่นปี จะอยู่อย่างนี้นานเท่าไรก็ยังรอ ฉันก็จะรอ
ขอบคุณเอ๋มากครับ เป็นบทเพลงความรักที่ฟังแล้วมันบอกไม่ถูกนะมันเศร้านะความรักที่มั่นคงมากแต่ว่าไม่ได้สมหวังเอ๋ชอบอะไรในเพลงนี้ครับ
ความรักก็เหมือนผีหลอกครับ มัน ไม่รู้ว่ามีจริงหรือไม่มีจริงครับ
ไม่เห็นแต่รู้ว่ามีอยู่จริง
ไม่เห็นครับ ครับ
นี่คือความรู้สึกของเรานะยังรอคอยอยู่
แต่ก็ยังรอคอยใช่ครับ
ท่านกรรมการครับวันนี้เราได้รู้จักกับเอ๋ซึ่งครั้งหนึ่งเคยก้าวพลาดแต่เมื่อเขาได้โอกาสเขาก้าวใหม่และพยายามเป็นคนดีแล้วก็มอบโอกาสให้กับผู้อื่นเหมือนที่ตัวเองเคยได้รับทั้งสามท่านได้รู้จักกับเอ๋รู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณเอนะครับที่มาในวันนี้นะครับ ผมเห็นความสำคัญของคำว่าโอกาสเลยนะ เวลาคนเราล้มเนี่ยโอกาสที่เราให้กับตัวเองสำคัญโอกาสที่คนรอบข้างให้กับเราก็สำคัญ ไม่มีใครไม่เคยพลาด แต่เมื่อคุณล้มแล้วเนี่ยคุณต้องให้โอกาสตัวเองและคนรอบข้างก็ต้องให้โอกาสคนนั้นด้วยเอจะเป็นตัวอย่างของคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้อย่างสวยงามครับขอบคุณที่มาในวันนี้นะครับ
งั้นวันนี้พวกเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการให้ไปให้ส่งมอบต่อไปนะคะ พวกเราทั้ง3คนให้ ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
ท่านกรรมการครับเมื่อวานนี้ครับมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือว่า พี่อุสา ติดต่อมาที่เอว่า รู้สึกว่า อาจจะไม่ไหวแล้วและในขณะที่เราบันทึกรายการอยู่นี้พี่อุสาก็อยู่ในภาวะ โคม่านะครับแล้วก็อยู่ในห้อง ICU นะครับผมเชื่อว่า สิ่งที่เอทำให้ตรงนี้ครับ มันจะเป็นสิ่งที่เป็น รูปธรรมเพราะว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยในท้ายที่สุดก็มีครอบครัวพี่อุสาอยู่ผมเชื่อว่าเอ๋อยากได้ยินคำนี้นะครับ อยากได้ยินคำว่าผ่านจากกรรมการแล้วเอ๋ก็ได้ยินแล้วนะครับพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราว ชีวิตที่ผ่านมาของเอ๋และจิตใจเป็นกุศลของเอ๋ให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชม แล้วก็ยกย่องในเจตนารมณ์ของเอ๋อย่างมากนะครับแล้วก็ฝากรายการมอบงบประมาณให้เอ๋นะครับไปทำสิ่งที่ตั้งใจซ่อมหลังคาบ้านให้พี่อุสาและครอบครัวนะครับ 40,000 บาทจาก King Power ครับ เอครับให้เอได้บอกรู้สึกในใจที่ ตั้งใจทำฝันให้พี่อุสาให้พี่อุสาได้รับรู้ถึงเจตนาของเอ เอพูดกับพี่อุสาผ่านกล้องนี้ได้เลยครับ
ผมก็ อยากจะบอกนะครับ สิ่งที่ผมมาทำในวันนี้ครับทำให้พี่และครอบครัวนะครับ มันอาจจะ น้อยนิด แต่มันเป็นการให้ของผม ผมต้องการให้พี่ยิ้มได้ ให้พี่นั่งล้อมวงกินข้าว กับครอบครัวได้ อีกครั้งเหมือนกับที่ผมได้กลับมานั่งกินข้าว กับครอบครัวเช่นกันครับ
พี่ซุปเชื่อว่า พี่อุสาจะรับรู้ได้ถึงสิ่งที่เอต้องการสื่อไปถึงนะครับเอมารายการวันนี้ครับทำให้พี่ซุปได้เห็นถึงความสำคัญของคำว่าโอกาส ไม่ใช่แค่โอกาสที่เขาให้เรา โอกาสที่เราให้เขาแต่เป็นโอกาสที่เราให้ตัวเองด้วย ให้ตัวเองได้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็เป็นคนดีอย่างที่เราอยากจะเป็นและเอคือคนคนนั้นนะครับขอบคุณมากครับ อัจฉริยะเกินร้อยของเรานะครับเอครับขอบคุณมากครับเอครับ
คุณผู้ชมครับ หลังจากพี่เอ๋บันทึกรายการเสร็จสิ้น ครอบครัวของพี่อุสาก็ได้ติดต่อมา และบอกกับพี่เอ๋ว่า พี่อุสาเสียชีวิตลงอย่างสงบแล้ว ซึ่งพี่เอ๋ก็ได้ทำตามความตั้งใจเดิม โดยการนำทุนความฝันที่ได้รับจากทางรายการ ไปมอบให้กับครอบครัวพี่อุสา เพื่อใช้ในการซ่อมแซมหลังคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ รวมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super 100 ครับ